Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราซื้อจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็พอดแคสต์บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เราซื้อใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ เช็ควันหยุดเรียบร้อย เลือกแล้วว่าจะไปภูเขาแม่น้ำทะเลสวนสัตว์สวนสนุก พิพิธภัณฑ์ หรือจะไปหลายๆแห่งพร้อมกันในทริปเดียวไปเลย วันนี้เราไปเรียนคำศัพท์น่ารู้ที่เกี่ยวข้องกับการจองตั๋วต่างๆ ตลอดจนที่พักด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปดูศัพท์หลักของเราวันนี้เลยค่ะ คำนี้เลยค่ะ ตัวอักษรง่ายมากนะคะ มีแค่4ขีดเท่านั้นเองค่ะ คำนี้อ่านว่าติ้ง ติ้ง พินอินนะคะ D I N G เสียงที่4 วางไว้บนตัว I ค่ะ ออกเสียงแบบนี้ค่ะ เตออิง ติง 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 ติ้ง ติ้ง เสียงที่4นะคะ เตออิง ติ้ง ติ้งมีหลายความหมายค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะเน้นความหมายของคำว่า ยี่ติ้ง ยี่หมายถึงล่วงหน้านะคะ ติ้งก็คือการ จองนะคะ ยี่ติ้งก็คือการจองล่วงหน้านั่นเองค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่าการจองก็ได้นะคะ ติ้ง เป็นคำกริยาค่ะ เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่มีคำว่าติ้งกันค่ะ คำแรกค่ะ ติ้งฮุน ติ้งฮุน ฮุนคำนี้มาจากคำว่าฮุนหลี่นะคะ ก็คือการแต่งงาน ติ้งฮุนก็คือเป็นการจองล่วงหน้าก่อนแต่งงานค่ะ ลองเดาสิคะว่าแปลว่าอะไร ติ้งฮุนก็คือการ หมั้นนั่นเองค่ะ ติ้งฮุนหมายถึงการหมั้นนะคะ จองตัวไว้ก่อนแต่งนะคะ ศัพท์คำต่อไปของเราในวันนี้นะคะ ติ้งโก้ค่ะ โก้หมายถึงการซื้อนะคะ มาจากคำว่าโก้อู้ก็คือการซื้อของค่ะ ติ้งโก้ก็คือการสั่งซื้อนั่นเองค่ะ คำต่อไปค่ะ 订单 คำนี้เป็นคำนามนะคะ 订单 单 ก็คือหมายถึงรายการนั่นเองนะคะ หรือว่า list ต่างๆค่ะ 订单 ก็คือเป็นใบสั่งซื้อค่ะ จะระบุรายละเอียดนะคะ มีทั้งที่อยู่ผู้ขายผู้ซื้อ แล้วก็รายละเอียดของสินค้าที่ซื้อพร้อมทั้งราคา แล้วก็สถานที่จัดส่งต่างๆนะคะ อันนี้เรียกว่า 订单 ค่ะ ใบสั่งซื้อค่ะ คำต่อไปนะคะ คำที่ 5 ของเราในวันนี้ค่ะ 订金 订金 คำว่าจินต่างหากเนี่ยแปลว่าทอง แต่ว่าในที่นี้จะหมายถึงเงินนะคะ 订金 ก็คือเป็นเงินที่เราให้มัดจำเอาไว้อะค่ะสำหรับการซื้อของอะไรบางอย่างนะคะ ก็คือจ่ายค่ามัดจำเอาไว้ก่อน เป็นการจองว่าเราจะซื้อแน่นอนนะคะ บางครั้งนะคะเขาก็จะคืน订金กลับมา หรือว่าบางครั้งก็แล้วแต่ข้อตกลงกันนะคะว่าจะหักไปจากยอดซื้อจริงๆเลยก็ได้ค่ะ 订金 หมายถึงเงินมัดจำค่ะ คำต่อไปนะคะคำที่ 6 ของเราค่ะ 订票 订票 ก็คือการจองตั๋วค่ะ 订 คำนี้มาจากคำว่า 预订 ก็คือการจองล่วงหน้านะคะ 票 แปลว่าตั๋วหรือว่า บัตรต่างๆก็ได้นะคะ ไปดูค่ะว่ามี 订票 อะไรบ้างนะคะ 订门票 เหมือนก็คือประตูใช่ไหมคะ 订门票 ก็คือ จองบัตรผ่านประตูค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นสวนสนุกดิสนีย์แลนด์อะไรแบบนี้เป็นต้นค่ะ เป็นบัตรผ่านประตูสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสวนสัตว์สวนสนุกหรือว่าโบราณสถานต่างๆ ที่ต้องมีการซื้อบัตรผ่านประตูนะคะ ก็จะเรียกว่า 门票 ค่ะ 订门票 ก็คือการจองบัตรผ่านประตูล่วงหน้านั่นเองค่ะ ไปดูคำต่อไปค่ะว่าจะจองตั๋วอะไรนะคะ 订车票 ค่ะ 车 ก็หมายถึงรถนะคะ ถ้าคนจีนบอกว่า 订车票 เนี่ยเขาจะพูดถึงส่วนใหญ่แล้วก็คือรถไฟนั่นเองนะคะ 订车票 ก็คือการจองตั๋วรถไฟ หรือจะหมายถึงจองตั๋วรถโดยสารทางไกลก็ได้นะคะ หรือว่ารถทัวร์นั่นเองค่ะ 订车票 订票 อันต่อไปค่ะ ก็คือ 订机票 ค่ะ 机 มาจาก 飞机 ก็คือเครื่องบินนะคะ พอจะเดาได้ใช่ไหมคะ 订机票 ก็คือจองตั๋วเครื่องบินนั่นเองค่ะ และ 订 สุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ 订酒店 酒店 หมายถึงโรงแรมค่ะ 订酒店 ก็คือการจองห้องพักในโรงแรมนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเรามักจะจองล่วงหน้านะคะ จะไม่ค่อย walk in เข้าไป เพราะว่าราคาจะแพงกว่าถ้าเราจองล่วงหน้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นการรับประกันว่าเราจะได้ที่พักแน่นอนด้วยค่ะ ยิ่งถ้าเป็นช่วง high season แล้วเนี่ยห้องพักจะหายากนะคะ การ walk in อาจจะไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ค่ะ เราควรจะ订酒店ไว้ก่อนค่ะ หรือว่าจองโรงแรมล่วงหน้าไว้ก่อนนะคะ ยังไม่จบแค่นี้นะคะ วันนี้เราซื้อนำคำศัพท์น่ารู้ในการจองตั๋วต่างๆ แล้วก็โรงแรมมาฝากค่ะ เผื่อว่าเราจะต้องเข้าไปจองในเว็บนะคะ ของคนจีนที่เป็นภาษาจีนนะคะ เราจะได้พอจะทราบคำศัพท์ที่เราต้องรู้นะคะ เราซื้อจะพาไปจองทั้งบัตรผ่านประตู ทั้งจองตั๋วรถไฟ ตั๋วเครื่องบิน แล้วก็จองห้องพักในโรงแรมด้วยค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ อันดับแรกเราไป订门票กันก่อนค่ะ จองบัตรผ่านประตูกันนะคะ ก่อนที่เราจะซื้อบัตรผ่านประตูนะคะ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการจะซื้อบัตรเด็ก บัตรผู้ใหญ่ หรือว่าบัตรผู้สูงอายุนะคะ อย่างบัตรเด็กก็จะเรียกว่า 儿童票儿童票 ส่วนบัตรผู้ใหญ่เรียกว่า 成人票成人หมายถึงผู้ใหญ่นะคะ 票ก็คือบัตรหรือว่าตั๋วนั่นเองค่ะ 成人票และถ้าเกิดเป็นผู้สูงอายุนะคะ ส่วนใหญ่คนจีนเขาก็จะนับตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไปนะคะ ก็จะได้สิทธิ์ผู้สูงอายุในการซื้อบัตรค่ะ เรียกว่า 长者票นะคะ 长者ก็หมายถึงผู้สูงอายุนะคะ 长者票บัตรผู้สูงอายุค่ะ บัตรเด็กกับบัตรผู้สูงอายุนะคะ มักจะได้ราคาพิเศษค่ะ ส่วนเฉิงเหยินเพียวก็จะเป็นบัตรราคาปกตินะคะ การเก็บค่าบัตรผ่านประตูนะคะ ก็แตกต่างกันไปตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ถ้าเป็นตั๋วดิสนีย์แลนด์อาจจะมีบัตรเด็กเนี่ย ก็อาจจะนับเด็กตั้งแต่อายุ 12 ขึ้นไปเป็น บัตรผู้ใหญ่ไปแล้วนะคะ เพราะนั้น ก็ต้องดูนะคะ แต่ละที่ไม่เหมือนกันค่ะ แตกต่างกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ถ้าเป็น 婴儿 ก็คือส่วนใหญ่ก็คือต่ำกว่า 3 ขวบลงมานะคะ 婴儿 หรือว่าเด็กทารกค่ะ มักจะ免票免ก็คือไม่ต้องนะคะ หรือว่าไม่จำเป็นต้อง มีค่าใช้จ่ายอันนี้ค่ะ 免票ก็คือไม่ต้องมีตั๋ว หรือเขาจะเรียกอีกคำว่า免费ค่ะ免费เข้าได้เลยนะคะ ก็คือฟรีเลยค่ะ สำหรับ 婴儿นะคะ ใครที่มีลูกต่ำกว่าอายุ 3 ขวบนะคะ พาไปเที่ยวตอนนี้จะได้ไม่ต้องเสียค่าบัตรค่ะ แต่เด็กอาจจะเที่ยวไม่รู้เรื่องนะคะ ส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ ที่ได้เข้าไปเที่ยวกันนะคะ พาลูกน้อยๆไปเดินเล่นกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปดู 订票อันต่อไปนะคะ เป็นอันนี้ค่ะ 订火车票เราซื้อจะพาไปจองตั๋วรถไฟที่เมืองจีนกันค่ะ ว่าเขาจะต้องรู้รายละเอียดอะไรบ้างนะคะ 订火车票จองตั๋วรถไฟ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าเราต้องการจะนั่งรถไฟประเภทไหนนะคะ ในเมืองจีนเขาแบ่งรถไฟออกเป็นหลากหลายประเภทมากๆเลยค่ะทุกคน การรถไฟของจีนนะคะเรียกว่าพัฒนามากๆเลยนะคะถึงกับมีกระทรวงรถไฟโดยเฉพาะที่ดูแลด้านการเดินทางโดยรถไฟโดยเฉพาะเลยค่ะ ดังนั้นนะคะก็จะมีประเภทรถไฟหลากหลายประเภทให้เลือกนั่งค่ะที่ล่าสุดก็คือเกาเถี่ยนั่นเองนะคะเกาเถี่ยอันแรกเลยนะคะจะเห็นตัว G นะคะ เบอร์รถไฟก็จะขึ้นต้นด้วย G และตามด้วยตัวเลขของขบวนนั้นๆนะคะถ้าขึ้นต้นด้วย G ก็จะหมายถึงเป็นรถไฟความเร็วสูงค่ะย่อมาจากเกาเถี่ยนะคะส่วนเฉิงจี้ก็คือเป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองค่ะเขาจะใช้ตัวอักษรย่อของขบวนรถไฟขึ้นต้นด้วย C นะคะ ประเภทต่อไปค่ะรถไฟประเภทต้งเชอหรือจะขึ้นต้นด้วยตัว D นะคะเป็นรถไฟแบบ EMU นะคะจะเป็นรถไฟความเร็วสูงเหมือนกันค่ะแต่จะวิ่งช้ากว่าเกาเถี่ยหรือว่าแบบ G นะคะหรือว่ารถไฟความเร็วสูงแบบเกาเถี่ยค่ะ เกาเถี่ยจะวิ่งบนรางรถไฟความเร็วสูงโดยเฉพาะเลยนะคะส่วน EMU นี้ก็เป็นรถไฟความเร็วสูงประเภทหนึ่งซึ่งวิ่งบนราง รถไฟฟ้าธรรมดาค่ะ EMU หรือว่าต้งเชอค่ะ ประเภทที่3นะคะจือตาอันนี้เป็นรถไฟแบบประเภทสายตรงนะคะก็คือจะแวะจอดเพียงป้ายหลักๆใหญ่ๆไม่กี่ป้ายหรือไม่ก็ไม่มีจอดเลยถ้าเป็นระยะทางสั้นๆนะคะก็คือวิ่งตรงจาก สถานีต้นทางไปถึงสถานีปลายทางโดยตรงเลยค่ะเขาเรียกว่าจือตา ก็คือเป็นรถไฟแบบสายตรงนะคะใช้ตัวอักษรย่อว่า Z นะคะรถไฟประเภทต่อไปค่ะเขาเรียกว่าเทอร์ไขว้ตัวอักษรย่อคือตัว T นะคะเป็นรถไฟความเร็วพิเศษค่ะหรือว่าเรียกว่ารถไฟด่วนนั่นเองนะคะเทอร์มาจากเทอร์เปียก็คือพิเศษไขว้ก็คือเร็วค่ะ ระดับความเร็วของรถไฟที่เราซื้อนำมาฝากแต่ละประเภทนะคะก็เรียงลดระดับมาเรื่อยๆค่ะเกาเถี่ยจะเร็วที่สุดนะคะแล้วก็ D ลองลงมาแล้วก็ Z จือตาลองลงมาแล้วก็ T ค่ะลงมาอีกก็คือไขว้สู้เชอก็คือใช้ตัวอักษรว่าตัว K นะคะเป็นรถไฟเร็วค่ะ ก็จะวิ่ง ช้ากว่าเทอร์ไขว้นะคะหรือว่าแบบ T ค่ะและสุดท้ายก็คือฉีทาก็คือรถไฟประเภทอื่นๆค่ะ เวลาเราเข้าไปจองตั๋วในเว็บไซต์ที่สำหรับจองรถไฟที่เราซื้อขึ้นให้ทางขวามือนี้นะคะของที่จีนก็จะมีแอป ในการจองตั๋วรถไฟเรียกว่าเถี่ยลู่12306ค่ะลองไปโหลดแอปดูนะคะหรือว่าจะแอดบัญชีทางการของ WeChat ก็ได้นะคะ เถี่ยลู่12306ค่ะเพื่อใช้ในการ หาข้อมูลเกี่ยวกับการจองตั๋วรถไฟไปที่ต่างๆในเมืองจีนค่ะ หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์ที่เราซื้อขึ้นให้ตรงหน้าจอนี้ก็ได้นะคะ ก่อนที่จะเข้าไปจองเราก็ต้องเลือกประเภทของรถไฟก่อนค่ะ ว่าเราจะไปรถไฟประเภทไหนดีนะคะ เราต้องการความเร็วระดับไหน แล้วก็งบประมาณของเรามีประมาณเท่าไหร่ค่ะ นอกจากเราจะเลือกรถไฟประเภทไหนแล้วนะคะ เรายังต้องรู้ว่าเราต้องการประเภทที่นั่งแบบไหนด้วยค่ะบนรถไฟ เพราะว่าบนรถไฟที่จีนนะคะเขาแบ่ง ระดับที่นั่งหลากหลายมากเลยค่ะทุกคน ไปดูกันค่ะว่ามีประเภทไหนบ้าง ประเภทแรกนะคะ商务座แล้วก็特等座商务座คือที่นั่งชั้นธุรกิจ ส่วน特等座คือที่นั่งชั้นพรีเมียมค่ะ หรือจะเป็น一等座ที่นั่งชั้น1二等座ที่นั่งชั้น2หรือจะเป็นเกาจีหรวนว่อหรวนว่อหรวนตัวนี้แปลว่านุ่มใช่ไหมคะว่อก็คือเตียงนะคะเกาจีหรวนว่อก็หมายถึงเตียงนุ่มระดับพรีเมียมค่ะ ส่วนหรวนว่อธรรมดาก็คือเตียงนุ่มธรรมดานะคะ ประเภทที่นั่งอันดับต่อไปก็คือต้งว่อต้งตัวนี้หมายถึงเคลื่อนไหวนะคะ ก็คือจะเป็นเตียงนุ่มประเภทหนึ่งค่ะ แต่เป็นแบบพับเก็บได้นะคะ มักจะติดกับ ทางฝั่งหน้าต่าง แล้วก็พับลงมาอย่างเงี้ยนะคะ ระดับราคาก็จะแตกต่างจากเตียงนุ่มทั่วๆไปค่ะ มาดูประเภทที่นั่งอันดับต่อไป อิ่งว่ออิ่งแปลว่าแข็งค่ะ อันนี้เป็นเตียงประเภทแข็งหน่อยนะคะ ก็คือไม่มีอาจจะไม่มีฟูกนุ่มๆให้นอน เป็นเตียงพื้นแข็งค่ะ และอันดับต่อไปก็คือที่นั่งบ้างค่ะ ถ้าเกิดเป็นระยะทางไม่ไกลนะคะ เราก็ไม่ต้อง นั่งรถไฟข้ามคืน ไม่จำเป็นต้องจองเป็นเตียงนะคะ จองเป็นแบบหร่วนจั่วก็คือที่นั่งแบบนุ่มนะคะ หรือจะเป็นอิ่งจั่วก็ถูกลงมาหน่อยค่ะ เป็นที่นั่งแบบแข็งนะคะ ถ้าเดินทางไม่ไกลก็พอจะไหวใช่ไหมคะ ต่อไปอันสุดท้ายนี้ขำมากค่ะ อูจั่วก็คือไม่มีที่นั่งค่ะ เคยได้ยินไหมคะ ก็คือจองตั๋วยืนนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะช่วงเวลาเร่งด่วนหรือว่าช่วงที่ ก่อนตรุษจีนเนี่ยค่ะ การเดินทางทางรถไฟก็จะหนาแน่นมากนะคะ บางคนหาที่นั่งไม่ได้ก็เลยจะต้องซื้อ ตั๋วยืนไปนั่นเอง หรือว่าอูจั่วค่ะ อูแปลว่าไม่นะคะ จั่วก็คือที่นั่ง ก็คือเป็นจองตั๋วแบบที่ไม่ต้องมีที่นั่งอะค่ะ อันนี้ก็เหมาะกับการเดินทางระยะใกล้ๆก็พอไหวใช่ไหมคะ และอันดับสุดท้ายก็คือฉีทาเหมือนกันค่ะ ก็คือประเภทที่นั่งอื่นๆนะคะ ลองเลือกดู คลิกเข้าไปดูนะคะ แล้วเขาก็จะโค้ดราคาแต่ละที่นั่งมาให้เรา ดูว่าเราจะซื้อแบบไหนดีค่ะ ตอนนี้ไปดูคำศัพท์เพิ่มเติมที่เราต้องรู้ในการจองตั๋วรถไฟนะคะ มีคำว่า 出发地 出发 ก็หมายถึงออกเดินทาง ตี้ก็คือสถานที่นะคะ ก็คือจุดที่เราออกเดินทางนั่นเองค่ะ จะออกเดินทางจากไหนก็เลือกได้เลยค่ะ และเราสิ่งที่เราต้องเลือกอีกอันหนึ่งก็คือ 目的地 นะคะ ปลายทางของเราคือที่ไหนค่ะ จากนั้นนะคะคำที่เราต้องรู้อีกคำหนึ่งก็คือ 单程 หรือว่า 往返 ค่ะ 单程 单 แปลว่าเดี่ยวนะคะ ก็คือเป็นการเดินทางแบบเราต้องการจองตั๋วแบบเที่ยวเดียว หรือว่า 往返 ก็คือไปกลับนั่นเองค่ะ เป็นตั๋วแบบไปกลับเลยก็ได้นะคะ 往返 ค่ะ และที่เราต้องคีย์อินเข้าไปอีกอันนึงนะคะ ที่สำคัญมากๆก็คือ 出发日 วันที่เราต้องการเดินทางไปใช่ไหมคะ ส่วน 返程日 ก็คือวันเดินทางกลับค่ะ ถ้าเป็นตั๋วแบบ往返 นะคะ เราก็จะต้องใส่วันที่เราเดินทางกลับเข้าไปด้วยค่ะ ก่อนที่เราจะเช็คตั๋วแล้วก็จองตั๋วนั่นเองนะคะ เราซื้อหวังว่าพวกเราพอจะมีข้อมูลในการจองตั๋วรถไฟเพิ่มมากขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาไปเรียนรู้คำศัพท์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการจองตั๋วเครื่องบินกันบ้างค่ะ ถ้าเราเลือกเดินทางโดยเครื่องบินนะคะ เรามาเรียนรู้คำศัพท์ที่เราต้องใช้ในการ 订机票 หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ให้เราเลือกก่อนว่าจะเป็น国内机票 หรือว่า国际机票 ค่ะ ก็คือตั๋วในประเทศหรือว่าตั๋วระหว่างประเทศนะคะ ส่วนคำต่อไปที่เราต้องรู้นะคะ 港澳台 ค่ะ อันนี้จะอยู่รวมอยู่กับ国际机票 ก็คือตั๋วระหว่างประเทศนั่นเองค่ะ 港 ก็ย่อมาจากเซียงกังคือฮ่องกง เอ้าคือเอ้าเหมินก็คือมาเก๊า ไถตัวนี้มาจากไต้หวันก็คือไต้หวันค่ะ 港澳台 机票 ก็จะจัดอยู่ในประเภทตั๋วระหว่างประเทศด้วยนะคะ ถ้าคนที่อยู่ในประเทศจีนและต้องการจะเดินทางไปฮ่องกงมาเก๊าหรือว่าไต้หวันเขาก็จะต้องคลิกหาตั๋วใน国际机票 ด้วยค่ะ แต่ถ้าเดินทางในประเทศก็คลิก国内机票 ค่ะ และที่เราต้องคีย์อินเข้าไปนะคะ ก็คือผู้เดินทางนะคะ จะเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กหรือว่าเป็นทารกนะคะ ที่เราต้องเลือกว่าเราจะจองตั๋วกี่ใบนั่นเองค่ะ 成人 เหมือนกันนะคะ หมายถึงผู้ใหญ่ 儿童 ก็คือเด็ก ส่วน 婴儿 ก็คือทารกค่ะ เลือกคลิกเข้าไปเลยนะคะว่าเราต้องการจะจองตั๋วผู้ใหญ่กี่ใบ ตั๋วเด็กกี่ใบ หรือว่าตั๋วทารกกี่ใบค่ะ จากนั้นนะคะ 出发地 ค่ะ สถานที่ที่เราต้องการจะเดินทางนะคะ ออกจากที่ไหน 目的地 ไปถึงที่ไหนค่ะ ปลายทางอยู่ที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นในประเทศก็ใส่ชื่อเมืองในประเทศ ส่วนถ้าเป็นต่างประเทศก็ใส่ชื่อเมืองที่เราจะบินไปนะคะ และที่เราต้องใส่ก็เหมือนรถไฟเลยค่ะ 单程 ก็คือต้องการจองตั๋วเที่ยวเดียว หรือว่า 往返 ก็คือตั๋วไปกลับนั่นเองค่ะ แล้วก็ใส่วันที่เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดเที่ยวเดียวก็ใส่เฉพาะวันที่เดินทางไป แต่ถ้าเป็น往返 ก็ต้องใส่ทั้งวันที่เราต้องการออกเดินทางวันไหน แล้วก็วันกลับคือวันไหนนั่นเองนะคะ แต่ว่าในเครื่องบินมีอีกประเภทหนึ่งให้เลือกค่ะ เขาจะมีคำว่า 多程 多程 ก็หมายถึงเราต้องการไปบินไปหลายที่ค่ะ คือไม่ได้ไปกับจากเมืองเดียวหรือว่าจากจุดเดียวกันนะคะ อย่างเช่นค่ะ เราซื้อจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น เราต้องการจะจองตั๋วจากซ่างไห่ไปตงจิง ก็คือจากนครเซี่ยงไฮ้ในเมืองจีนไปที่ตงจิง ก็คือกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นค่ะ และอันดับต่อไปก็คือเราต้องการจองต่อนะคะ จากตงจิงก็คือโตเกียว ไปยังผู่จีเต่า ก็คือเกาะภูเก็ตประเทศไทยของเรานี่เองค่ะ และเราต้องการจะบินจากผู่จีเต่ากลับมาที่เซี่ยงไฮ้ก็คือซ่างไห่เนี่ยค่ะก็คือเป็นแผนการเดินทางของเรานะคะ ซึ่งเราต้องจองตั๋วแบบหลายจุดหมาย เราก็จะต้องคลิกไปที่คำว่า多程ค่ะ ก็คือเดินทางออกจากจุดหนึ่งแล้วก็ไปหลายๆจุดนะคะ ไปกลับไม่ใช่สถานที่เดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ ให้เราเลือกคำว่า多程ในการเช็คตั๋วเครื่องบินค่ะ ไปดูคำศัพท์ต่อไปที่เราต้องรู้ในการ 订机票หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินนะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ 舱 舱หมายถึงห้องผู้โดยสารค่ะ เอเราจะมาเกี่ยวอะไรกับห้องผู้โดยสารนะ เพราะว่าเราต้องเลือกประเภทที่นั่งในห้องผู้โดยสารค่ะ เราจะเลือกที่นั่งประเภทไหนบนเครื่องบินนั่นเองนะคะ แบ่งเป็นประเภทอย่างนี้ค่ะ 经济舱ก็คือที่นั่งชั้นประหยัด 超经舱ก็คือที่นั่งชั้นประหยัดแบบพรีเมียมนะคะ ส่วน公务舱ก็คือที่นั่งชั้นธุรกิจค่ะ 头等舱สุดท้ายก็คือที่นั่งชั้นหนึ่งนะที่ราคาแพงที่สุดบนเครื่องบินเลยค่ะ 头等舱เดี๋ยวเราสื่อทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ มี经济舱超经舱公务舱แล้วก็头等舱ค่ะ และอันดับสุดท้ายที่เราจะเลือกก็ได้ในการจองตั๋วเครื่องบินหรือว่าเช็คราคาตั๋วนะคะ ก็คือปุ่มนี้ค่ะ 直飞直飞ถึงเราต้องการเช็คตั๋วที่เป็นเที่ยวบินตรงเลยค่ะ ก็คือไม่แวะที่ไหนเลยนะคะ 直飞เป็นเที่ยวบินตรงค่ะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นบินจากปักกิ่งมาที่กรุงเทพโดยตรงเลย โดยไม่ต้องไปแวะที่ไหนๆอื่นเลยในเมืองจีนนะคะ ก็จะเลือกคำนี้ค่ะ 直飞คลิกเข้าไปเราจะได้เช็คตั๋วที่บินตรงจากปักกิ่งถึงกรุงเทพได้เลยค่ะ แต่แน่นอนนะคะ ราคาก็จะแพงนิดนึงค่ะ ถ้าเป็น 直飞เที่ยวบินตรงค่ะ ก็ต้องชั่งน้ำหนักกันนะคะ ระหว่างเวลาเดินทางที่ยาวกว่าแต่ประหยัดกว่ากับเวลาที่สั้นกว่าในการเดินทาง แต่ว่าต้องเสียเพิ่มอีกนิดหน่อยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ก็ลองเช็คราคาดูนะคะว่ายังไงเหมาะสมกับการเดินทางของแต่ละท่านนะคะ ในการ订机票จองตั๋วเครื่องบินค่ะ เดี๋ยวเรากลับมานะคะ เราไปจองโรงแรมกันค่ะ เรารู้วิธีการจองบัตรผ่านประตูแล้วนะคะ วิธีการจองตั๋วรถไฟแล้ว วิธีการเช็คตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ ตอนนี้เราไป订酒店หรือว่าจองห้องพักที่โรงแรมกันบ้างนะคะ สิ่งที่เราควรรู้ก็คืออันนี้ค่ะ 级别เราต้องเลือกเป็นอันดับแรกเลยนะคะ 级别ก็คือระดับโรงแรมที่เราต้องการค้นหานั่นเองนะคะ 级别จะเป็น星级ก็คือระดับดาวอย่างที่เราพูดกันนะคะ โรงแรม 5 ดาว 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ 星级ก็คือระดับดาวค่ะ อีก2คำที่เราต้องรู้ในการจองโรงแรมนะคะ หรือว่าเข้าพักในโรงแรมก็คืออันนี้ค่ะ รู่จู้กับทุยฝาง เราต้องการรู่จู้วันไหนหรือว่าทุยฝางวันไหนนะคะ เราก็สามารถใส่ข้อมูลเข้าไปในการค้นหาโรงแรมที่เราต้องการจองได้เลยนะคะ และอันดับต่อไปนะคะ ที่เขาจะให้เลือกคำว่ากัวเน่กัวไหว้ไหไหว้ กัวเน่ก็หมายถึงเราต้องการจองโรงแรมในประเทศ แต่ว่าถ้าเป็นกัวไหว้หรือว่าไหไหว้ก็คือต้องการหาโรงแรมในต่างประเทศนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะในการ订酒店ก็คือประเภทของห้องพักค่ะ ห้องพักแบ่งเป็นหลากหลายนะคะ ที่เราซื้อยกมาเป็นตัวอย่างบางส่วนเท่านั้นค่ะ ก็คืออันนี้นะคะ 单人间ห้องพักเดี่ยว 双人间ห้องพักคู่ หรือจะเป็น标准房เป็นห้องพักแบบมาตรฐานหรือว่า standard room นะคะ 高级房ก็คือเป็นห้องพักแบบ deluxe 豪华房ห้องพักแบบ luxury ค่ะ ก็คือจะดูหรูหรากว่า高级房หรือแบบ deluxe นะคะ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่คนจีนนิยมจองกันมากๆ ก็คือ ถ้าไปเที่ยวแบบครอบครัวก็จะหาห้องแบบเจียถิงฝัง หรือห้องพักที่พักได้ทั้งครอบครัวด้วยกันในห้องเดียวกันแบบนี้ค่ะ ก็คือเจียถิงฝังนะคะ และสุดท้ายค่ะ เท่าฝังก็คือห้องสวีทนะคะ เท่าฝัง ห้องสวีทหรือว่าคนไทยเรียกว่าห้องชุดนั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญในการจองห้องพักค่ะ ก็คืออันนี้ค่ะ หันเจ้าชันหรือว่าอูเจ้าชันค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ โรงแรมในประเทศจีนเนี่ยจะไม่ได้รวม breakfast ทุกๆโรงแรมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการรวมอาหารเช้าด้วยในการจองห้องพักให้เรากดเข้าไปเลือกด้วยนะคะ ว่าเราต้องการจองห้องประเภทแบบที่มี อาหารเช้ารวมอยู่ด้วยก็คือหันเจ้าชัน จำตัวศัพท์ตัวนี้ดีๆนะคะคำว่าหันแปลว่ารวมค่ะแต่ถ้าไปกดคำว่าอูเจ้าชันแปลว่าไม่มีอาหารเช้าให้รับประทานนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับ เนื้อหาข้อมูลที่เราซื้อนำมาฝากในวันนี้นะคะทั้งการจองตั๋วเข้าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าจะเป็นจองตั๋วรถไฟจองตั๋วเครื่องบินหรือแม้แต่จองที่พักในโรงแรมค่ะ ถ้าเราซื้ออ่านเร็วไปหรือยังไงนะคะกลับไปย้อนดูอีกรอบนึงหรือว่าพอสแล้วก็จดไว้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาทบทวนและฝึกอ่านคำศัพท์หลักๆของเราในวันนี้กันค่ะ 订 订 订 จอง 订婚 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 หมั้น 订购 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 สั่งซื้อ 订单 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 ใบสั่งซื้อ 订金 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 เงินมัดจำ 订票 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 จองตั๋ว 订门票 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 จองบัตรผ่านประตู 订车票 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 จองตั๋วรถ จะเป็นตั๋วรถไฟหรือว่าตั๋วรถทัวร์เป็นต้น 订机票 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 จองตั๋วเครื่องบิน 订酒店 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 จองโรงแรม ศัพท์หลักของเราในวันนี้ก็คือคำว่า 订 นะคะ 订 หมายถึงจองค่ะ好了，我们订好票，准备出发吧。พวกเราจองตั๋วกันเสร็จแล้ว เราเตรียมออกเดินทางกันนะคะ好了，这就是今天的课了。别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。